ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจระดับของ ยี่สิบห้า hydroxy vitamin D สาเหตุที่เราต้องตรวจวิตามินดีนะคะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป คนสมัยนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงการสัมผัสแดด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ครีมกันแดดทำให้เราสามารถสร้างวิตามินดีได้น้อยลง ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจระดับของ ยี่สิบห้า hydroxy vitamin D นะคะ ซึ่งตรวจจากเลือด โดยการแสดงผลเนี่ยก็แสดงผลออกมาเป็น สาม ระดับนะคะ ระดับปกตินะคะ แล้วก็ภาวะพร่องวิตามินดีนะคะ แล้วก็ภาวะขาดวิตามินดีนะคะ โดยเราจะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาประกอบการวางแผนการดูแลนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยปริมาณวิตามินดีต่อวันเนี่ยเราแนะนำให้รับประทาน แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ไอ ยู ต่อวัน ซึ่งในกลุ่มที่มีภาวะพร่องวิตามินดีเนี่ยเราก็จะมีการให้คำแนะนำในด้านโภชนาการร่วมกับการเสริมวิตามินดี โดยเราจะแนะนำให้รับประทานวิตามินดีสามเป็นหลักถ้าเป็นในกลุ่มมังสวิรัติเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นการทานวิตามินดีสองได้ ส่วนในกลุ่มที่มีภาวะขาดวิตามินดี โดยเฉพาะจะเป็นในกลุ่มที่มีโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นโรคไตหรือว่าโรคตับ ทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนวิตามินดีเป็น active form ที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ก็จะมีการให้วิตามินดีเสริมเป็นแบบ active form การที่มีวิตามินดีเกินในร่างกายเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่นตะคริว มึนศีรษะนะคะ แล้วก็ถึงขั้นชักได้เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการทานอาหารเสริมวิตามินดีนะคะ ยังไงหมอก็ยังแนะนำให้มีการตรวจวิตามินดีก่อนค่ะ